เอาพอถึงขอนแก่นยังมีอีกเด้เกี่ยวกับแนวอยู่แนวกิน
ค่ะ โอ้ อันนี้มักค่ะ
ร้านอาหารในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
คุณนกค่ะ เพิ่นก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดภายในร้านแล้วก็ภาชนะก็คือถ้วยชามช้อนต่างๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ ในช่วงของสถานการณ์โรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดในช่วงขณะนี้ค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อหลายธุรกิจเลยทั้งในประเทศและก็นอกประเทศเอง
ค่ะ
ชาวต่างชาติค่ะบ่เดินทางมาท่องเที่ยว
อืม
ผู้บริโภคชาวไทยก็หลีกเลี่ยงค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวรวมถึงหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีคนพลุกพล่านแออัดว่าซั่นเถาะอย่างเช่นการไปกินข้าวนอกบ้านไปกินตามร้านอาหารค่ะ
ค่ะ
จากการสอบถามผู้บริโภคนั้นก็พบว่า ผู้บริโภคอีกกลุ่มหนึ่งเลือกที่จะเลือกร้านอาหารที่สะอาด
ค่ะ
เบิ่งความสะอาดของร้านเป็นสำคัญ
เบิ่งความสะอาด แม่นค่ะ
ค่ะ
ทางด้านคุณกฤษณาสงเมือง เพิ่นเป็นผู้จัดการร้านแซ่บนัวครัวอีสาน เป็นร้านส้มตำไก่ย่างเจ้าดังร้านหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้บอกถึงเคล็ดลับการเฮ็ดให้ลูกค้ายังคงเข้ามากินอาหารอย่างต่อเนื่องในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่ล่ะ เพิ่นบอกว่ามีการทำความสะอาดร้านมื้อละสองเทื่อ
ค่ะ
คือยามเช้าแล้วก็ยามเว็นค่ะ
ค่ะ
โดยการนำผ้านะคะที่ใส่เช็ดทำความสะอาดเนี่ยลงไปต้มกับผงซักฟอก
ค่ะ
แล้วก็นำมาทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ทำความสะอาดพื้น ส่วนภาชนะบรรจุอาหารบ่ว่าสิเป็นจานซ้อนส้อมเนาะ
ค่ะ
ล้างเสร็จแล้วเพิ่นเอาไปอบร้อนเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อน เพื่อให้ผู้บริโภคสบายใจไปฟังเสียงกันค่ะ
ค่ะ
เราก็ความสะอาดเนี่ยเราจะทำทุกเช้าบ่ายอย่างเงี้ยพวกผ้าเช็ดโต๊ะพวกผ้าถูพื้นอย่างเงี้ยเราก็จะต้มต้มด้วยผงซักฟอกแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยเพื่อฆ่าเชื้อโรคผ้าเช็ดโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะพี่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวการเบิ่งแยงเรื่องความสะอาด
ค่ะ
บ่จำเป็นต้องไปใส่แอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อเท่านั้น
อืม
แค่ซักทำความสะอาดใส่ผงซักฟอกหรือแฟบบ้านเฮาล่ะค่ะเฮาจะติดปากเนาะ
ค่ะ ใส่สบู่ก็ได้เนาะ
ใส่สบู่ก็ได้ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บไปตากแดดค่ะตอนนี้แดดกำลังดี
จังล้างมือจัง โอ้ ย่างออกไปแป๊บหนึ่งบ่แม่นแต่เชื้อโรคสิตายเด้อค่ะ
คนเด้
เฮาอาจสิตายได้
เพราะว่าแดดแห้งค่ะแต่ว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าเคยฟังบุคลากรทางการแพทย์เพิ่นบอกว่ายิ่งอากาศร้อนเชื้อโควิดสิบเก้า
ค่ะ ค่ะ อืม
จะยิ่งอยู่บ่ได้และอาจจะตายไปเองแม่นค่ะ
อ๋อมันอ่อนแอเนาะโอ้ยดีค่ะเป็นข่าวดี
บ่มักอากาศร้อนมักอากาศหนาว
โอ้บ้านเฮานี่สิชนะอยู่อีกบ่กี่เดือนเนาะ โดยเฉพาะเดือนเมษาค่ะ
ค่ะ